ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูประภาพรศรีลาจันทร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในวิชาสาระการเรียนรู้ ภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยสำหรับวันนี้ คุณครูก็จะมีแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยนะคะ เพื่อประเมินตัวชี้วัด ดังต่อไปนี้นะคะ โดยแบบทดสอบนี้นะคะ จะเป็นแบบทดสอบช้อยมีทั้งหมด 8 ข้อ คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียง 1 ข้อ ทำลงในสมุดหรือกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ ตัวอย่างในการทำแบบทดสอบ นักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เขียนข้อ 1 ถึงข้อที่ 8 ไว้รอเลยค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแบบทดสอบข้อที่ 1 กันค่ะ แบบทดสอบข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ เลือกได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อที่ 2 ค่ะ อ่านโจทย์ดีๆนะคะเด็กๆ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ค่อยๆคิดนะคะ อ่านคิดวิเคราะห์ให้ดีค่ะ ต่อไป ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เสร็จยังคะ คิดดีๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ข้อที่ 4ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นักเรียนดูดีๆนะคะ อ่านโจทย์แล้วคิดช้อยดีๆ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ ไปข้อที่ 8 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว อ่านโจทย์ดีๆ เรียบร้อยนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ ทำกันได้นะคะ อยากรู้หรือยังว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ ถูกหรือผิด อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะมาเฉลยใน ชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันในเฉลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย